สวัสดีครับ ตามใจพีมครับ วันนี้ก็มาส่งของให้กับแม่อีกแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้เนาะ น่าจะเป็น EP ของเดือนถัดไปแล้วนะ น่าจะไม่ใช่เดือนนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าเดือนนี้น่าจะมีคลิปลงพอสมควรนะครับผม วันนี้ก็มาในแบรนด์ของสำเภาทองเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่สนใจนะผม ลูกค้าปลายทางนี่รอบนี้ส่งโลตัสเนาะ ใครสนใจก็สามารถมาสั่งซื้อกันได้ที่ Facebook Fanpage นะผม สำเภาทองนะครับผม Shopee Lazada samphaotong สตูลนะครับผม แล้วก็ยังมีทาง LINE แอด Account เนาะ แล้วก็ยังมีทางช่องทางอื่นๆ เช่นของผมก็มีช่องทางคือ TikTok Shop เนาะ ตามใจพีมช๊อบเลยนะครับผม เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะลงวิดีโอให้ทางทุกช่องทางเลยนะครับผม วันนี้ก็มาช่วยงานแม่นะครับผม ก็ฝากแบรนด์สินค้าสำเภาทองให้ผม ราคาไม่แพงนะผม บอกเลยติดใจแน่นอนครับ ฝากแบรนด์สำเภาทองไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ